สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวันวันนี้หัวข้อเรื่องดินแดนของเบนยามิน ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราด้วยกันในเรื่องนี้ เราจึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ครับวันนี้เรื่องใหญ่เลยนะ หมายถึงว่าพอมันมีการแบ่งดินแดนกันแล้วนะครับ เรามาดูพระคัมภีร์กันก่อน พระคัมภีร์บอกเราอย่างนี้ครับว่าตั้งแต่โอ้โหตอนข้อสิบเอ็ดเลยนะ จับได้ฉลากนะครับ ของคนเผ่าเบนจามินนี่เผ่าแรกที่เขาจับฉลากนะ ตามตระกูลของเขาขึ้นมา และดินแดนที่เป็นส่วนของพวกเขาอยู่ระหว่างพงศ์พันธุ์ยูดาห์กับพงศ์พันธุ์โยเซฟนะครับ ด้านเหนือเริ่มต้นที่แม่น้ำจอร์แดนยาวไปเลยนะครับ หนุนใจนะครับ มีโอกาสอ่านแล้วก็ไม่เข้าใจตรงไหนก็คุยกันได้นะครับ ผมอยากจะลงไปถึงโอ้โหดินแดนเขานะครับ เลี้ยวไปขึ้นเหนือไหล่เขานะครับ โตโตโตจนมาถึงข้อสุดท้ายครับข้อยี่สิบเจ็ด เรเคม อิลเปเอล ทาระลา เสลาหะ เอเลฟ เยบุส คือเยรูซาเล็ม กิเบอา คิริยาต รวมเป็นสิบสี่เมือง กับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นด้วย นี่เป็นมรดกของพงศ์พันธุ์เบนจามินตามตระกูลของเขาครับเอาเป็นว่าพอเราเห็นพระคัมภีร์แล้วเราก็นึกไม่ออกนะครับ คือรู้สึกถ้าอ่านนะจะรู้สึกว่ามันใหญ่จริงๆเนี่ยดินแดนของเบนจามินนะครับ แต่ว่าเราอย่าลืมนะว่าเขาไปจับฉลากเจ็ดใช่ไหมครับ เจ็ดเผ่าที่เหลือนะ แล้วก็แบ่งให้เป็นไงครับ เท่าๆกันนะ ไปสำรวจไง ไปดูว่าแต่ละคน แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นใครถูกไหมครับ แล้วฉลากออกมาก็คือของเบนจามิน ดังนั้นผมจะเปิดภาพพระคัมภีร์แผนที่ในพระคัมภีร์ให้คุณดูนะ แต่ว่ามันก็เป็นฉบับ คือมันมีสองอันนะครับ ผมให้คุณดูอันที่หนึ่งก่อน อันที่หนึ่งเนี่ย คุณจะคิดอย่างนี้ไหมครับ นี่คือดินแดนนะ เดี๋ยวให้เล็กลงหน่อยหนึ่งนะครับ ดินแดน สิบสองเผ่านะ ในสมัยของโยชูวานะครับ คุณเห็นไหมว่าเบนจามินอยู่ไหนครับ เบนจามิน เบนจามิน อ๋อ คิดว่ามันใหญ่จริงๆแล้วเป็นไงครับ มันเล็กนะ เบนจามินอยู่ตรงนี้เองครับ อยู่ตรงนี้เอง เบนจามินนะ ถ้านับไปแล้วเจ็ดอันนะครับ หนึ่งอัน สองอันใช่ไหม แล้วก็สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ซิเมโอนนะครับ ดังนั้นดูเหมือนไม่ได้เท่ากันทั้งหมดนะแต่ว่ามันน่าจะมีความหมายอะไรบางอย่างนะครับ วันนี้เรามาที่เบนจามินก่อนนะครับ เพราะพระคัมภีร์บอกเผ่าแรกที่ได้คือเบนจามินเขาได้ตรงนี้ครับ ดูเหมือนใหญ่นะ แต่ว่าไม่ใหญ่นะครับ ขยายขึ้นมาให้ดูนะครับ เบนจามินเห็นไหม เบนจามินนะครับเล็กกว่า เอฟราฮิมิกนะครับ เล็กกว่ามนัสเสแน่นอนมนัสเสนะครับเล็กกว่ายูดาห์ นะครับเอาละวันนี้เราไม่ได้คุยเรื่องใหญ่เล็กครับขยายซะใหญ่เลยเรามาดูแผนที่ที่มันพอจะดูแล้วสวยงามขึ้นมาหน่อยนะครับเบนจามินก็ยังคงเล็กอยู่ดีนะครับ เบนจามินนะครับ สีฟ้าเนี่ยนะ ทำไมพูดเรื่องเล็กใหญ่ครับ เราจำได้ไหมว่าพระคัมภีร์บอกว่า ให้ เลือกคนจากเผ่า และคนพวกนี้เป็นคนที่ พระเจ้าให้เราเลือก ให้คนอิสราเอลเลือกเขาเลือกแล้วครับคนเหล่านี้ต้องยุติธรรม บางทีเราอาจจะอยากได้ติดริมทะเลนะ อยากได้สวยงามหรืออยากได้ติดเขาไหม นะครับคนที่อเมริกันนะชอบซื้อบ้านติดเขาติดทะเลนะครับ แต่ว่า เบนจามินอาจจะไม่ได้ติดกับอะไรอ่ะไม่ได้ติดเลยนะครับติดแค่แม่น้ำครับดังนั้น มันเป็นเรื่องของคนที่ออกไปสำรวจ ถูกไหมครับเขาต้องเลือกแล้วว่าดินแดนกลุ่มนี้ดีนะครับ นี่เป็นหนึ่งที่ดินแดนกลุ่มต่อไปเป็นครับดีเหมาะสมนะครับ แล้วออกมาเป็นเจ็ด เจ็ดดินแดนเพื่อจะจับฉลาก ดังนั้นเราขอบคุณพระเจ้าครับเมื่อดินแดนเบนจามินที่ดูเหมือนอ่านตอนแรกเราใหญ่โตนะครับแต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้ใหญ่โตแต่ทุกอย่างเพียงพอนะครับเป็นสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ผ่านวิธีการจับฉลาก แล้ววันนี้ขอบคุณพระเจ้าครับไม่มีเขียนตรงไหนว่าเบนจามินมาขอเรียกร้องเพิ่มเติมนะมีแต่ หลายบทก่อนใช่ไหมครับ ลูกของโยเซฟเบนจามินนี่เป็นน้องคนเล็กเลยนะ ใช่ไหมเราจำได้ไหมเป็นน้องของโยเซฟนะครับ แล้วก็เผ่านี้ตอนหลังก็จะมีปัญหาต่อไปนะครับ แต่ว่าเราขอบคุณพระเจ้าจากตรงนี้ไงครับบางทีเราคิดว่ามันควรจะใหญ่กว่านี้ไหม หรือเราอยากได้ใหญ่กว่านี้ไหมเราอยากได้ติดทะเลเราอยากได้ติดเขาไหมเราอยากได้นู่นได้นี่ไหมแต่ว่าพระเจ้าก็ให้ ที่นี้ครับและเหมาะสมกับเบนจามินแล้วดีแล้ว และให้เราขอบคุณพระเจ้าครับวันนี้ถ้าเบนจามินคือเราครับแล้วก็เรารู้สึกเอ้ยจับเราคนแรกเลยเหรอ นะครับคนที่อยู่ในกลุ่มเวลาแบ่งปันนะ ได้คนแรกมักไม่ค่อยชอบเลยนะใช่ไหมขอฟังคนอื่นก่อนขอ ขอขอตอบคนสุดท้ายได้ไหมขอเป็นคนสุดท้ายได้ไหมเป็นคนแรกครับแล้วคุณจะเห็นสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมให้กับคุณด้วยถ้าพระเจ้าให้เรา เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ดีแล้วครับเพราะนี่คือสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้สำหรับเบนจามินครับ และให้เราขอบคุณพระเจ้าเมื่อเราเป็นเบนจามินเมื่อเราได้ก่อนเมื่อเราอาจจะดูเหมือนเล็กกว่าคนอื่นด้วยซ้ำไปให้เราขอบคุณพระเจ้าในสิ่งที่พระเจ้าให้กับเรามันเพียงพอกับเราครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับการสอนของพระองค์ถึงเรา และคำสอนของพระองค์ก็เพียงพอแล้วเราจึง อ่านพระคัมภีร์ ศึกษาและเข้าใจน้ำพระทัยพระองค์ผ่านพระวจนะของพระองค์ทุกวันทุกวัน และเราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนนะครับได้รับอะไรแบ่งปันมานะครับเราพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ